ที่รัก หุ่นที่รักเหมือนอึ่งจริงนะเว้ย ช่วงนี้ TikTok เขาฮิตนะมึง ไปเดินข้างทางก็เอามึงไปแดกนะ นอนดีๆดิให้มันเรียบร้อยดิ เร็ว
โอ้ย
เร็วติดกระดงกระดุมให้มันสุภาพหน่อยเป็นผู้หญิง
หนูยังหายใจไม่ค่อยออกอยู่เนี่ย ไม่ให้กูติดอะไรไม่
โอ้ จริง ระวังนะจ๋า ตัว เองใน TikTok เขาฮิตนะ โดนแดกมึงนะบอกให้นะ ที่รักโอ้โหนี่ดู นี่ท้องใหญ่ผลงานผมเองครับไม่มีแตกลายด้วยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะนี่ booster วิตามิน และ นี่ body oil gel สุดยอด สินค้าเอ้ยเอาใหม่สุดยอดเลยวะสุดยอด <laughs> สุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงผิวไม่ให้แตกลายนะครับ
อืม
นี่
รักแร้ก็หายดำข้อศอกดำตะตุ่มดำก็หาย
ของจริงผมบอกก่อนนี่
ไม่คือมาขายตอนเบียร์สภาพนี้มึงร้อนเงินเหรอกูถามจริง
ใช่กูร้อนมากขายเนี่ยนะครับทุกคน ขอเถอะ นี่ ของจริงนะครับ
โอ้แม่วันนี้แม่ไม่มีแรงหัวหัวเราะเลยอะแม่เหนื่อยมาก
พวกผมขายความจริงนะครับบอกก่อน
นี่ดูใกล้ๆดีเนี่ย
นี่
อืม
จริงหน้าแดกจัดเลย <laughs> ไปสู้ๆที่รักอีกเดือนนิดๆเอง